สลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้มาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปซื้อของเข้าบ้านกันค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะ ไปซื้อของเข้าบ้านนะคะ เราจะพาไปร้านขายผ้าก่อนอยู่ร้านผ้ากันแล้วนะคะ
นี้เราก็
सब बड़ी है।
คือเข้ามาข้างในแล้วค่ะไม่อยู่ข้างนอกเหมือนเดิม
अच्छा,
คือจะ มาซื้อ
ये सारे सर्दियों वाले हैं।
सब सब अब मौसम जो होगा सब सर्दियों का होगा,
ผ้าไปให้แม่ นะคะ คือเราไม่เคย
अच्छा।
गर्मियों का नहीं।
ซื้ออะไรให้แกเลยนะ คะนานแล้ว
हमने इतने मोटे कपड़े पहन लिए तो
นะเราก็เลย
अच्छा।
มาดูกันนะคะ ว่า
पंखे बंद हो गया ना।
จะซื้อผ้าแบบไหนให้
हाँ जी।
कपड़ा देखिए, गाहक को दे रहा था, ये देखें अभी दिया इनको,
แกนะคะ
अच्छा।
ये सब बड़ी है इसका लगे हुए। एक ये चीज़ आपको दिखा दो, कपड़ा बहुत प्यारा, कलर आप अपनी मर्जी से पसंद करें।
अच्छा।
ये देखें शर्ट
हम्म।
ज़बरदस्त चीज़। ये जो चीज़ है, ये जो चीज़ है ये आगे दामन पे आ जाएगा। आ रहा है सर रेट कंफर्म करो, फिर मेरे पास आ जाओ, फिर कहना भाई वाकई आप इससे चीज़ ली है, मुझे मज़ा आया। ये आप वाली चीज़ देखें, हमें कहने की ज़रूरत नहीं। ये देखें इसके बाजू से उन्नीस सौ का लाख है,
अठारह सौ ठीक है।
देखें बनाए
ชุกริยะ
आप क्या कह रही हैं?
เราก็ <laughs> ซื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย อยู่ในถุงแบบนี้นะคะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็จะ ไปซื้อ Heater กันต่อนะคะ คือ Heater ที่บ้านอ่ะมัน มันไม่ค่อยดีอ่ะเออ ก็เลยจะไปซื้อเครื่องใหม่นะคะ เพราะว่าตอนนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ไปค่ะ เราไปดูกันว่าจะเป็น Heater แบบไหนนะ ที่นี่เขาใช้ Heater กันแบบไหนเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ
ร้านฮีตเตอร์แล้วค่ะ
ร้านขายเครื่องไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะซื้อร้านนี้หรือเปล่านะ แต่ต้องตามมาดูนะคะ <laughs> มันก็จะแบบมีเยอะค่ะให้เลือกเยอะร้านแถว
ปากีเขาใช้กันแบบนี้นะคะ คือส่วนใหญ่เลยนะคะ
เยอะมาก
वो भी देख ले, सेम यही है,
เขา จะใช้ต่อกับ
ये गैस
แก๊สนะคะ
का प्रेशर कम भी हो तो ये तो चलेगा ना?
ये चल जाता है।
हाँ।
ใช้ แก๊สเป็น
वाइट प्लेट का तो गैस के कम प्रेशर के लिए चलता
นำความร้อนมานะคะ
अच्छा।
อืม แล้วก็เป็นเครื่อง Heater แบบนี้นะคะ
है। सेम यही चीज होगी लेकिन जाली होगी,
แบบแบบ ฝั่งเนี้ยจะเป็น
ये जाली है ना, वो एल का आपको मिलेगा ये ये सेम चीज है।
เอ่ออุ้ย
สามเครื่องนะคะ สรุปอันนั้นอันนี้คือเครื่องละเอ่อหนึ่งพันสองร้อยรูปีนะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทยแล้วก็ ไม่ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ อืม แต่เราจะซื้อสามเครื่องนะคะ ให้แม่เครื่องนึง แล้วก็เอ่อห้องทำงานบาง เครื่องนึง แล้วก็ห้องนอนเครื่องนึงนะคะ คือมันก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะนะ คือเฉพาะช่วงเวลาที่เราอาบน้ำเสร็จเท่านั้นเองนะคะ อืม เวลานอนเราก็ปิดนะคะ เพราะว่ามันเพราะว่ามันเป็นแก๊สนะคะ มันจะอันตรายนะคะ คือเวลานอนเราก็คือจะปิดเลยนะคะ อืม แล้วก็จะเปิดช่วงที่เราจำเป็นเท่านั้นนะคะ แล้วอีกอย่างเวลาหน้าหนาวอย่างเงี้ย แก๊สอะคือคนจะใช้เยอะมากนะคะ อื เราก็ต้องใช้ประหยัดเหมือนกันนะคะ คือช่วงหน้าหนาวแก๊สจะแพงมากเลยนะคะ อืม จริงๆจ่ายเดือนต่อเดือนนึงนะคะ ก็ประมาณเกือบ ห้าพัน รูปีได้นะคะ
ตอนนี้นะคะ
เราซื้อ Heater ได้แค่สองเครื่องเองค่ะ เพราะว่า เอ่อ เพราะว่าร้านแรกที่เราเข้าไปซื้อนะคะ มันมีแค่สองเครื่องเองค่ะ แล้วก็บังก็เลยจะไปซื้ออีกเครื่องหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่รู้จะเป็นยังไงน่าจะได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าต้องให้มันต้องดูราคาด้วยนะคะ ว่าราคามันเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ แต่ว่าร้านเมื่อกี้เขาให้แค่ พันสองร้อย นะคะ เราซื้อสองเครื่องเขาก็เลยลดให้ไปร้อยรูปีนะคะ อืม นั่นแหละก็เลยได้เครื่องละ เครื่องละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ รูปีนะคะ อืม How much?
This one one thousand two hundred.
Same, right?
That person one thousand one hundred.
<laughs> อืม ได้เครื่องที่สามมาแล้วนะคะ ซื้อเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็ราคาไม่แพง ก็ไล่ๆกันนะคะ ประมาณ พันสองร้อย รูปีนะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อจากนี้นะคะ เราจะไปหาซื้อของเข้าบ้านกันค่ะ
มาถึงซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วค่ะ
ไปค่ะ ว่าจะมีอะไรให้ซื้อบ้างนะคะ และแล้วนะคะ เราก็ซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ <laughs> หิวอะ เดี๋ยวไปแวะไปหาซื้ออะไรกินก่อนนะคะ แล้วก็เราจะไปหาซื้อ เอ่อ รองเท้าเพื่อที่จะเป็นของขวัญให้กับ เอ่อ พี่สาวของบังนะคะ คือแกให้เราหลายอย่างมาก แกให้เราหลายอย่างมากนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ให้อะไรแกเลยนะคะ ก็คือก็เลยคุยกันว่าถ้างั้นเราไปหาซื้อรองเท้าให้แกนะ เพราะว่าเห็นรองเท้าแกแล้วแบบ อื้อหือ อยากจะเอาไปซ่อนอะ เอาไปทิ้งอะ เออ เพราะว่ามันเก่าแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะซื้อรองเท้าให้แกนะ
แอบไปดูเบอร์มาแล้วด้วย
เออ รู้ด้วยว่าเบอร์อะไรนะคะ ไปดูกันค่ะ หลังจากที่เราแวะหาอะไรกินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ อ่า ไปหาซื้อรองเท้าให้พี่สาวบังกันค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ คือรถเยอะมากแล้วคนก็เยอะมากด้วยค่ะ เพราะว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ เรากินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วตอนนี้กำลังจะไปซื้อรองเท้าให้กับพี่สาวบังค่ะ เราไปซื้อรองเท้าให้พี่สาวของบังกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ซื้อรองเท้าให้พี่สาวบังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้ของตัวเองมาด้วยอีกหนึ่งคู่นะคะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะคะเดี๋ยว
กำลังแวะซื้อผลไม้ค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้ขวัญก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะ แล้วจะเอาให้ดูนะที่จะเอาไปให้แม่นะ ก็จะมีผ้านะ ผ้าแบบนี้ เออลืมบอกไปผ้านี้นะคะ เอ่อเอาไว้สำหรับ อ่าตัดชุดนะคะ เอาไว้ตัดชุดนะ ผ้าแบบนี้นะ ค่ะ เมื่อกี้ไปเปิดไฟ ไว้สำหรับตัดชุดนะ แล้วก็จะเอาไปให้แม่นะคะ โอเคนะ แล้วก็จะมีรองเท้านะคะ เออ จะมีรองเท้านะคะ เอ่อ อันนี้นะคะ เดี๋ยวดู อันนี้ไม่ให้ดูนะคะ อันนี้คือของป้านะคะ เป็นความลับนะคะ <laughs> เดี๋ยวป้าเห็นนะคะ แต่ว่าขวัญจะเอาของขวัญให้ดูนะ เออ ของขวัญจะเป็นสีนี้นะ แบบเดียวกันเลยค่ะ ทรงเดียวกัน สไตล์เดียวกันนะคะ แต่ของขวัญจะเป็นสี เอ่อ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทองทองอะ น้ำตาลเลยอะ อืม นะคะ นี่นะคะ เป็นรองเท้าแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ อืม ก็สวยนะคะ สวยดี ชอบนะคะ มันเก็บเท้าได้หมดนะ ก็เลยชอบนะคะ อืม นี่แหละ โอเค แล้วก็ <laughs> แล้วก็จะเอาของอย่างอื่นให้ดูนะคะ ก็ที่ซื้อมานะคะ อันนี้บางเพิ่งแวะซื้อนะ ผลไม้เพิ่งแวะซื้อนะคะ แวะ อ่า แวะซื้อตอน ตอนที่ขากลับมานะคะ อ่า แล้วก็ไอ้ข้าวของพวกนี้นะคะ คือของที่เราซื้อมาจาก เอ่อ ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แต่จะไม่ได้เอาให้ดูนะคะ เอาให้ดูขนม พวกของใช้นะคะ ที่ใช้ประจำวันสบู่ยาสีฟันน้ำมันพืช พวกแป้ง พวก เอ่อ ของกินต่างๆนานานั่นแหละค่ะ อืม จะมีอยู่แค่นั้นนะคะ อืม ก็เลยจะไม่ได้เอาออกให้ดูนะคะ แล้วก็นี่เลย จะเป็นเครื่อง Heater นะ แต่ไม่ได้แกะให้ดูเอางี้แล้วกัน อ่า ตอนที่ขวัญเปิดใช้นะ ตอนที่เปิดใช้อ่ะ เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะว่าเขาใช้กันยังไงเนาะ แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ในกล่องอ่ะ ขี้เกียจแกะนะคะ อืม อันนี้คือจะเอาไปให้แม่นะคะ ข้างล่างนะคะ โอเค เอาไปพร้อมกันกับ อ่า ผ้านะคะ ผ้าที่ซื้อมาที่สำหรับจะตัดชุดนะ อืม นี่แหละค่ะ เนี่ยก็จะเป็นพวกแฟบเฟิบสบู่ล้างมือ พวกยาสระผมอะไรพวกนี้แหละค่ะ ของใช้นะคะ ที่จำเป็นใช้ทุกเดือนนะคะ อ๋อ อันนี้จะเป็น เอ่อ ดินนะคะ สำหรับ <laughs> น้องแมวนะคะ น้องแมวอึนะคะ อุ๊บอุ๊บนะคะ แล้วก็อาหารนะคะ เมื่อกี้ที่ซื้อมา เพิ่งแกะไปนะคะเนี่ย เพิ่งแกะไป เอาให้ เอาให้น้องกินแล้วยังไม่หยุดกินเลยค่ะ คือแบบชอบมากนะคะ สงสัยอร่อย ดูค่ะ ไม่รู้จะตุนไปไหนนมเนี่ย เยอะมากนะคะ แปดกล่องเลยอ่ะ อืม ก็นะคะ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ อืม อันนี้ก็เป็นมาม่านะคะ คือมาม่ายี่ห้อนี้นะ มันยี่ห้ออินโดไลน์เหรอ ใช่ไหม Yes, this one is Indoline เป็นยี่ห้อที่ขวัญชอบที่สุดนะ เป็นรส เป็นรสเนื้อนะคะ beef flavor นะคะ อืม ก็มีแค่นั้นแหละ อันนี้คือมาม่าที่ซื้อมาหมดเลยนะ แล้วก็ข้าวค่ะ ข้าวสารนะคะ อืม แค่นั้นนะคะ นั่นแหละ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ สำหรับวันนี้ขวัญก็ขอจบวิดีโอไว้เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อๆไปนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ขวัญไปแล้วนะคะ แล้วมาเจอกันวิดีโอหน้าค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ